วันนี้นะคะมาตอบคำถามค่ะนะคะ ลูกค้าถามว่าควรที่จะสระผมก่อนไหมนะคะ ใครบ้างที่ใช้สูตรเคราตินแล้วเอ่ยนะคะ สูตรนี้จะแตกต่างจากสูตรทั่วไปนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเคราตินนะคะ ผมจะนิ่มกว่าทุกสูตรนะคะ เวลาที่คุณจะโกรกนะคะแชมพู Mokeru สูตรเคราตินนะคะ ถ้า วันที่คุณจะทำอ่ะ เป็นวันที่คุณใส่เซรั่มที่ปลายผมนะคะ เป็นวันที่คุณใช้ครีมนวดหรือทรีทเมนต์นะคะ หรือน้ำมันเซ็ตผมนะคะ ควรที่จะ สระด้วยแชมพูยี่ห้ออื่นนะคะ ก่อนล่วงหน้า1วันนะคะ มีลูกค้าบอกว่าอยากทำวันเดียวเลยได้ไหม ได้แต่ผมมันจะชื้นเนาะนะคะ แนะนำว่า ให้ทำวันหยุดเนาะนะคะ เหมือนคุณหยุดวันศุกร์ใช่ไหม วันศุกร์กลับมาบ้านปุ๊บนะคะ ก็สระผมด้วยแชมพูยี่ห้ออื่นแค่รอบเดียวนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ ไม่ต้องตามด้วยครีมนวดนะ ก่อนทำห้ามตามด้วยครีมนวดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำมันเซ็ตผมใดๆนะคะ แล้วรุ่งเช้าค่อยทำนะคะ รุ่งเช้าก็ทำเหมือนโกรกผมเลยนะคะ แล้วก็ ชโลมแชมพูนะคะ ให้ทั่วทั้งศีรษะนะคะ แล้วใช้หวีอัดหลายๆรอบนะคะทำทีละช่อแบ่งผมนะคะทำทีละนิดทีนิดน่ะนะคะ แล้วก็ตรงไหนงอกหนาอัดหลายๆรอบนะคะ สูตรนี้เวลาคุณเติมไปที่งอกอ่ะ งอกจะยังไม่หายนะ จนกว่าคุณจะหมัก 30 นาทีนะคะ แล้วล้างออก มันจะเปลี่ยนผมขาวเป็นผมดำ จะเปลี่ยนผมงอกเป็นผมดำนะคะ ถ้าคุณไม่หมักอ่ะไม่เปลี่ยนเนาะนะคะ สูตรนี้นะคะ ห้ามหมักเกิน 30 นาทีนะ 30 นาทีก็คือ work แล้วนะคะ อีกคำถามหนึ่งลูกค้าบอกว่า ถ้าตอนเช้าสระใช่ไหม สระก่อนล่วงหน้าสระก่อนตอนเช้าเนาะสระ อีกอันนึงเนาะนะคะ คนนั้นบอกว่าเขาอะขอสระผมตอนเช้ากับแชมพูยี่ห้ออื่นหนึ่งรอบ แล้วก็เป่าผมให้แห้ง แล้วก็ตามด้วยอันนี้ได้ไหมได้ แต่คราวนี้ ผมมันจะชื้นออกไหมเดี๋ยวมันจะเป็นรังแค เพราะว่ามันเขาเรียกอะไรอะผ่านน้ำมากเกินไปอะนะคะคุณเลยอยากให้คุณสระผมก่อนล่วงหน้า1วันนะคะ แล้วค่อยทำรุ่งเช้านะคะ วันหยุดนะคะ จะดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณสระตอนเช้าใช่ไหม แล้วกว่าจะเป่าผมแห้งอีกนะคะ แล้วกว่าจะไปเติมแชมพูอีกนะคะ แล้วกว่าจะคุณจะหมักเสร็จอีก แล้วไหนคุณจะสระผมใหม่อีก คือมัน ผมมันยาวนานเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นรังแคเนาะนะคะ แนะนำว่าทำตอนผมแห้ง work สุดนะคะ หรือไม่ก็สระก่อนล่วงหน้า 1 วันเพื่อล้างคราบน้ำมันนะคะ ล้างคราบพวกเจลนะคะออกไป ล้างคราบพวกทรีทเมนต์ออกไปจะดีกว่านะคะ ส่วนคุณ Cholly นะ ชนไม่เคยเลย ชนไม่เคยสระผมก่อน 1 วัน คุณที่ทำเลยนะคะ แต่อันนี้ห้ามเลียนแบบเนาะ เพราะว่าผมแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ที่ร้านอะนะคะ จะแถมเซตนี้ไปเนี่ย จะแถมกิ๊บหวีโกกนะคะถุงมือนะคะพลาสติกคลุมไหล่นะคะ ไปให้เรียบร้อยเลยนะคะ คุณไม่ต้องซื้อเพิ่ม ที่ร้านจะแถมมาให้ ให้ทำเหมือนโกรกผมเลยนะคะ เทคนิคนะคะ ให้ทำเหมือนโกรกผมเลยสระไม่ติดนะคะ คนที่ทำแบบสระไม่ติดนะคะ ให้ทำตอนผมแห้งนะคะ มันเป็นแชมพู dry hair นะคะ ต้องทำตอนผมแห้งเท่านั้นนะคะ ตรงไหนฝืดๆนะใช้น้ำพรมหมาดๆนะคะอ่ะเอาใหม่ เอาใหม่เนาะ คุณ Cholly ไม่เคยสระก่อนล่วงหน้า1วันนะคะ ชนจะทำเลยและผมเกลี้ยวันหนึ่งใส่เซรั่มประมาณ 5-6 รอบ ใส่เซรั่มปลายผมอะ่ะ แล้วนวดผมทุกครั้งเลยนะคะ ชนไม่เคยทำก่อนล่วงหน้า1วันชนไม่เคยสระกูได้ทำเลยทำตอนที่ทำตอนพร้อมอะ่ะ พอหงอกงอก2ข้อนิ้วอ่ะชนก็ทำเลยนะคะชนไม่เคยสระก่อนล่วงหน้า1วันนะคะ แนะนำว่าไม่ให้ทำตามเนาะคุณต้องเทสด้วยผมคุณอะเพราะผมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ วันหนึ่งก็อาจจะลองแบบทำเลยซิว่าติดไหมก็ได้นะคะ แต่กุลี่ไม่เคยสระก่อนล่วงหน้า1วันเลย จนก็ทำวันไหนก็ทำเลยนะคะ <laughs> โหดมากนะคะ แต่ผมไม่เหมือนกันนะ ผมกุลี่ผมพลผมหนา ผมเยอะ ผมหยักโศกนะคะ ติด เพราะว่าจนใช้หวีโกกอัดทีละช่อ จนทำเหมือนโกกผมนะคะ จนไม่ได้ทำเหมือนคนขี้เกียจนะ จนทำแบบว่าละเอียดน่ะ และที่สำคัญนะกุลี่ทำเฉพาะข้างหน้า ข้างหลังไม่เคยทำเลย งกนะคะ เพราะฉันไม่ค่อยเกล้าผมไง ส่วนมากจะปล่อยผมนะคะ จะปรับข้างนอกไปปลายอ่ะ แต่ข้างหน้าคือทำบ่อย ข้างหลังไม่ค่อยทำนะคะ